บอยรถบ้านสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถกระบะสายทำกินที่เอาไปใช้งานแล้วคุ้มค่ากันอีกหนึ่งแบรนด์วันนี้ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นเจ้า Toyota นะครับ Hilux Vigo โฉมแชมป์เครื่องยนต์ 2.5 ตัว G ปี 2015 คันนี้กัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของภายนอกของเจ้าวีโก้คันนี้กันนะครับ ก็บอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับก็จะมีความโฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งกว่าวีโก้ในโฉมก่อนที่เป็นโฉมแชมป์นะครับ เพราะว่าอันดับแรกฝากระโปรงด้านบนช่องดักลมรุ่นนี้ก็จะมีลักษณะที่ใหญ่ขึ้นทำให้การระบายลม หรือความร้อนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับกันชนหน้าตัวกระจังหน้าเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ช่องดักลมเนี่ยจะใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตพอเราวิ่งความร้อนเนี่ยลมที่เข้าไปที่หม้อน้ำจะทำให้ตัวหม้อน้ำเนี่ยเย็นเร็วกว่าทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับจะมีการปรับโฉมจากรุ่นเดิมให้โฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเช่นเคยนะครับ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกที่จะมีในเฉพาะรุ่นที่เป็นตัว E ตัว G ขึ้นนะครับ ในบางรุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วสังเกตได้เลยว่ามันคุ้มค่าตรงที่ว่าตัวยางเนี่ยเป็นยางปี 2019 ของ Bridgestone นะครับแปลว่ารุ่นนี้ซื้อไปแล้วไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นใช้งานได้ยาวๆกันไป ความพิเศษอีกส่วนหนึ่งก็คือรุ่นนี้นะครับก็มีการ move ไฟเลี้ยวจากแก้มของรถเนี่ยมาอยู่ในส่วนของฝาครอบด้านข้างนะครับทำให้เวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยมันก็แสดงไฟจากที่อยู่ทางด้านแก้มมาที่ตัวฝาครอบกระจกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในรถกันก่อนนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็น smart cab แล้วนะครับสามารถเปิด cab ได้ ตัว cab เนี่ยสามารถเปิดได้สูงสุดถึง 92 องศากันเลยทีเดียวนะครับก็แปลว่ารัศมีการเปิดแล้วเข้าไปนั่งด้านหลังเนี่ยจะกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็นโฉมรุ่นก่อนๆเนี่ยถ้าเป็นรุ่นปี 2010 เนี่ยการปรับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ในรุ่นปี 2010 เนี่ยจะยังไม่โฉบเฉี่ยวสวยงามเท่ากับวีโก้โฉมแชมป์นะครับเพราะว่าโฉมเนี่ยจะได้รับความนิยมมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของผู้ขับขี่ทางด้านหน้า ในส่วนของด้านแผงหน้าก่อนนะครับตัวเรือนไมล์นะครับก็เป็นเรือนไมล์แบบเรืองแสงนะเวลาเราสตาร์ทเนี่ยก็จะมีแสงไฟอยู่นะครับตัวเครื่องเสียงนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ 2 ดินนะครับก็รองรับในส่วนของ CD MP3 แล้วก็ USB AUX นะครับแล้วก็ตัวนี้รองรับในส่วนของโทรศัพท์มือถือหรือเรียกว่าตัวบลูทูธนะครับจากตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะครับตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับแอร์แบบ manual อยู่นะครับแล้วก็ส่วนของไฟฉุกเฉิน เวลาเราจอดตามที่ต่างๆ เราสามารถกดไฟตรงนี้ได้นะครับในส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ 5 speed นั่นเองนะครับในส่วนของ ระบบความปลอดภัยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นถุงลมนิรภัยนะครับทั้งตัวผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับก็คือมีส่วนของการควบคุมเครื่องเสียงนะครับโหมดต่างๆอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวพวงมาลัยของผมตัวเบาะรุ่นนี้จะยังเป็นเบาะผ้านะสีครีมนะแต่ตัวเบาะเนี่ยจะมีลักษณะใหม่อยู่นะครับตัวเบาะยังไม่มีการขาดยับใดๆนะครับแต่ว่าซื้อไปเนี่ยการซ่อมแซมหรือการดูแลรักษายังไม่ต้องดูแลนะใช้งานกันไปได้ยาวๆกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันทางด้านหลังรถอีกสักนิดหนึ่งนะครับในส่วนของรอบๆคันนะครับไฟท้ายรุ่นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับสังเกตว่าจะสวยงามเพราะว่าถ้าสังเกตด้านหลังจะเป็นคล้ายๆตัวเหลี่ยมนะถ้าเป็นในรุ่นโฉมปี 0809 เนี่ยตัวไฟท้ายเนี่ยจะเรียบลงไปเลยนะครับความสวยงามของรุ่นเจ้าโฉมแชมป์เนี่ยก็จะสวยงามมากกว่าตัวโฉมเดิมๆแล้วก็มาพร้อมกับกันชนที่เป็นโครเมียมนะครับอันนี้ติดตั้งโรงงานเลยลักษณะสังเกตของเจ้า Toyota Hilux Vigo โฉมแชมป์เนี่ยโลโก้เขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นโฉมแชมป์รุ่นนี้เป็นตัว G นะครับโอเค โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์เจ้า Toyota Hilux Vigo นะครับโฉมแชมป์คันนี้กัน ลักษณะการดูรถนะครับของร้านบอยรถบ้านบอกอยู่แล้วว่าเราการันตีความสวยงามของรถทุกๆคันนะครับ เปิดมาอันดับแรกผมดูนะครับที่แก้มของตัวรถก่อนว่าแก้มเนี่ยน็อตเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นเนาะ ส่วนตัวระบบนะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตนะครับก็คือแผ่นเพจของตัวรถนะครับ จะยังเป็นแผ่นเพจเดิมๆแปลว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการชนหรือการแกะแผ่นเพจใดๆนะครับคานหน้าก็จะมีลักษณะของเลขตัวรถนะครับที่ระบุอยู่ถ้าคุณไปเจอรถที่ไหนไม่มีเลขต่อคันหน้าบอกได้เลยว่ารถคันนั้นไม่เดิมนะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ารถคันนี้ให้แรงม้าถึงเท่าไหร่นะครับคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดถึง 144 แรงม้าแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ common rail นะครับ Direct Injection นะครับ 16 วาล์วโอ้โหนะครับน่าใช้แล้วก็รุ่นนี้นะครับระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรกแบบ ABS นะครับก็สามารถเวลาเบรกเนี่ยจะกระจายแรงเบรกของตัวรถซึ่งโครงสร้างของตัวรถรุ่นนี้นะครับก็จะมีความแข็งแรงการเบรกแล้วก็ช่วงล่างของตัวรถเนี่ยจะมีระบบการสะเทือนอิสระแบบปีกนกนะเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยมันก็จะไปตามถนนนะครับก็จะรักษาระดับของตัวรถนะเวลาใครขับขี่เรารู้อยู่แล้วบรรทุกหนักรถคันนี้เหมาะสมกับการไปใช้บรรทุกการขนสัมภาระต่างๆหรือการเอาไปทำประกอบอาชีพนะครับเหมาะสมมากๆเลยนะครับโอเคหลายคนคงอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับรถ Hilux Vigo แชมป์เครื่องยนต์ 2.5G VN Turbo ตัวนี้บอยรถบ้านตั้งขายอยู่ 429,000 บาทแต่ถ้าท่านนะครับสนใจเราลดเหลือเพียง 919,000 บาท แต่ยังไม่พอ ถ้าใครสนใจจริงๆ สามารถติดต่อที่เบอร์ผมได้ 098-249-6545 แล้วนะครับในครั้งหน้าผมจะนำรถสวยๆ มารีวิว แล้วก็มาแนะนำให้ท่านได้ชมรถกันอีก ถ้าใครสนใจก็สามารถติดตามได้ทางเพจ หรือทางช่องทาง LINE Facebook หรือเบอร์มือถือของผมนะครับ หรือจะสนใจดูรถก็มาได้ที่บอรถบ้านทั้ง 4 สาขา สาขาแรกนะครับเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เพชรบุรี สาขาที่ 2 สาขาชะอำที่ 3 สาขาหัวหินที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้และก็สาขาน้องใหม่สาขาราชบุรีนะครับ วันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ